สวัสดีเพื่อนๆ ทุกๆ ท่านค่ะ สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นป่นไก่บ้านเฮาค่ะ ฝีมือคุณน้าอีกแล้วจ้ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปกลับบ้านไปต่างจังหวัดเนาะค่ะ ไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ น้าเพิ่นก็เฮ็ดป่นไก่ให้กินเนาะค่ะ ฝีมือคุณน้าแซ่บที่สุดเลยค่ะ อยากกินป่นไก่ เพิ่นก็เฮ็ดป่นไก่ให้กินจ้า สุดยอดมากค่ะคุณน้า ฝีมือเนาะค่ะเนาะ ฝีมืออร่อยค่ะ เพิ่นก็สิตำตำครก ย่างไก่เนาะค่ะ เอาไก่บ้านมาย่าง ย่างเสร็จแล้วก็เอามาตำเนาะค่ะเนาะ ตำปรุงใส่มะม่วงจ้า บักม่วงก็มีอยู่หลังบ้านเนาะค่ะเนาะ ข้างบ้าน มะม่วงบ้านเราเองค่ะทุกคน ป่นไก่แซ่บๆ จ้า กับข้าวอีสานบ้านเฮา ฝีมือน้าอร่อยที่สุดค่ะทุกคน นี่ ตำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ใส่หอม น้าเพิ่นก็สิตำเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ตำให้มันเหนียว แซ่บๆ ค่ะ นี่กินกับข้าวเหนียว แซ่บมากๆ เลยค่ะทุกคน แล้วก็แจ่วกับอันใบบักกอกเนาะค่ะเนาะ ใบมะกอกก็จะแซ่บ นี่ แล้วก็แจ่วกับใบผักกระโดนเนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน มากินนำกันเด้อค่ะ ป่นไก่บ้านเฮาแซ่บๆ ไก่บ้านเนาะค่ะ ไก่บ้านกับมะม่วงข้างบ้านค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องทุกๆ ท่าน